นี่ค่ะพี่น้อง อันหอมป่า สวัสดีค่ะพี่น้อง ทยาเองเด้อจ้ะ จากเมือง Atlanta สหรัฐอเมริกา มื้อนี้กะเป็นมื้อแรกๆ นะคะ ของฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือว่ามันเปลี่ยนฤดูนะคะ จากฤดูหนาวมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งมื้อนี้กะอากาศก็ดีแฮงนะคะ ทยาก็มาย่างในป่านะคะ มาย่างเลาะเบิ่งว่า ในช่วงเปลี่ยนฤดูนี่ ป่ามันสิเป็นแบบใดนะคะ เห็ดมันสิเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งในป่านี่นำกันนะจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่ทางหน้านี่นะจ๊ะ อันนี้บ่แม่นหญ้านะคะ อันนี้เป็นหอมป่านะคะ เขากำลังเกิดนะคะ แล้วก็ถ้าพ้นช่วงนี้ไป ช่วงฤดูใบไม้ผลิไปเนี่ย มันกะบ่มีแล้วนะจ๊ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลินี่มันสิมีพืชหลายชนิดเกิดขึ้นนะคะ บ่แม่นแต่เห็ดนะคะ มันสิมีพืชหลายชนิดเกิดขึ้น แล้วก็บางชนิดนี่มันก็สิเป็นพืชสมุนไพรเด้อจ้ะ นี่เป็นหอมป่าทั้งหมดเลย เต็มอยู่ค่ะ เต็ม เต็ม เต็มเลย มันสิมีหอม มีกระเทียมด้วยค่ะ พู้นยาวไปนู่นเลย เต็มป่าเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงอันหอมมันออกนะคะ อันนี้เป็นต้นน้อยมัน อันนี้เป็นต้นน้อยมันเด้อจ้ะ ใบเพิ่นก็สิเป็นน้อยๆ แบบนี้นะคะ มันสิมีต้นใหญ่นำเด้อจ้ะ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่ง นี่ค่ะ กำลังงามๆ เลย กำลังงามๆ เลย มันจะหลบ แหนนเด้อค่ะ นี่แหนนนะนี่ ต้องเอาไปล้าง ต้องเอาไปล้าง เอาแน่นๆ ขาด นี่ค่ะพี่น้อง อันหอมป่า หอมป่าเด้อจ้ะ นี่สังเกต อันลำต้นมันก็เป็นสีแดง คือหอมบ้านเฮานะคะ ใบมันก็เป็นแบบนี้ มันก็เป็นกลมๆ คือหอมบ้านเฮา อันนี้มันเฮาก็เกิด หรือว่าอันหัวมันใหญ่แล้วก็บ่ฮู้เด้อค่ะ บ่ฮู้ว่าอันนี้เป็นขนาดใหญ่สุดของหัวมันหรือยัง หอมพวกนี้มันสิเกิดในช่วงอันฤดู ปลายฤดูหนาว เข้าฤดูใบไม้ผลิเด้อจ้ะ ในฤดูร้อน ในฤดูร้อนนี่ ฤดูร้อนนี่ก็บ่มีแล้วนะคะ หลายๆ นะคะ ช่วงนี้ช่วงฤดูใบไม้ผลินะ หลายแฮงนะหอมป่า มันสิมีหอมป่า มีกระเทียมป่าเด้อจ้ะ มันสิดมเบิ่งใบมันให้เบิ่ง ดมใบมันให้เบิ่ง ใบมันก็สิคืออัน กลิ่นมันก็คือหอมนะคะ คือหอมบ้านเฮาเลยค่ะ คือหอมบัวบ้านเฮาเลย เดี๋ยวจะลอง โอ้ย คือหอมบ้านเฮาเลยค่ะ อันกลิ่นมันสิแฮง กลิ่นมันสิแฮงเด้อค่ะ กลิ่นมันสิแฮง ธรรมดากลิ่นหอมอะค่ะ อันนี้เอาไปคั้น อะไรนะ <laughs> เอาไปส้มผักอะค่ะ คือสิแซ่บ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดนางรม นี่เห็ดนางรม สามดอก มีสามดอก มีอีกบ่นอ เดี๋ยวเอาไม้เขี่ยเบิ่ง มีอีกบ่นอ อันนี้เป็นลักษณะของเห็ดยาสีน้ำผึ้งที่มันเฒ่าแล้วเน่าแล้วเด้อค่ะ มันสิหลุดออกจากอันขอนไม้เองเลย เพราะว่าขอนนี่ทายามาเบิ่งดูนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่เห็นว่าอันเห็ดมันหลุดออกจากขอนของมันเองอะค่ะ อันนี้มันสิเกิดพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ มันเกิดพร้อมๆกันแล้วมันก็เลยอันเฒ่าพร้อมๆกันแล้วมันก็สิอันพังลงมาจากอันขอนนะ หลุดลงมาจากขอนของมันเอง อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยจ้ะ บ่คิดว่าสิมีไผมาเฮ็ดให้มันอันหลุดออกมานะ เพราะว่าหม่องนี้มีทายามาย่างเล่นดูๆผู้เดียว นี่ค่ะ นี่เป็นเห็ดยาสีน้ำผึ้งนะคะ Ricinus polypores นี่มันหลุดออกมาเองเลย นี่อายุมันน่าสิประมาณ 4-5 เดือนนะคะ ที่มันหลุดออกมานะ นับตั้งแต่มื้อที่มันเกิดเองนะคะ เพราะว่าอัน มาจอบเบิ่งดูอยู่จ้ะอันนี้ อันนี้มันเฒ่า อุ้ย มีหนอน นู่นค่ะ ข้างล่างนู่น โอ้ มันหลุดออกมาเองมัน ว้าว ทั้งนั้นคือกันจ้ะนะ นี่นะคะ มันหลุดออกเองมัน ว้าว เบิ่งเด้อ เบิ่งใกล้ๆ อ๋อ เห็ดตัวนี้มันกินได้เด้อจ้ะ เห็ดตัวนี้มันกินได้ เวลาที่มันออกมาใหม่ๆนะคะ แล้วก็มันเป็นเห็ดยานะ โอ้ ถ้าบ่เก็บมันก็หลุดออกมาแบบนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นฮอยที่ทายามาตัดเอา โอ้ ว้าว นี่เป็นฮอยทายามาตัดเอา แล้วข้างล่างนี่ค่ะ มันหลุดออกล่ะ โอ้ เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็ผุออกเองของเพิ่นเนาะ อ๋อ อุ้ย เป็นหนัง เป็นคือหนังนี่ เห็ดอันนี้เขาเอาไปใส่ในอุตสาหกรรมอันเครื่องสำอางอะค่ะ ที่เป็นพวกออร์แกนิกนะ แล้วก็พวกย้อมสีต่างๆอะ สีย้อมธรรมชาติเด้อจ้ะ อ๋อ ว้าว โอ้ เดี๋ยวถ้ามันเกิดขึ้นใหม่นี่สิเก็บไว้ล่ะ เพราะว่าบ่เก็บมันก็เน่า นี่เป็นเทื่อแรกค่ะที่เห็นเห็ดมันหลุดออกจากขอนเอง นึกว่าเพิ่นสิอันเน่าคาขอน เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย อันนี้เป็นเห็ดหางไก่งวงปลอมจ้ะ ดอกใหญ่แฮง <laughs> ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ บ่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ อู้ เบิ่งติล่ะ นี่ทางหลังเพิ่นมันสิเป็นคืออันเรียบๆ อันนี้หางไก่งวงปลอมเลยจ้ะ ดอก โอ้ย ดอกใหญ่แฮง มันบ่ได้เป็นพิษเด้อจ้ะ หางไก่งวงปลอม เขาเอามาอันใส่เป็น ทางการแพทย์เขาเอามาเกี่ยวกับพวกอันป้องกันแบคทีเรีย ป้องกันไวรัสอีหยังแบบเนี้ยจ้ะ มาหลายแฮง โอ้ ดูติล่ะ เป็นตับๆ โอ้ย เสียงเครื่องบิน โอ้ คุณนายพี่น้อง หลายหลาย อ๋อ สงสัยมันเขาก็เกิด มันเพิ่งเกิด คู่ดอกใหญ่ไง เต็มขอนเลยจ้ะ เต็มขอนอันนี้เลย นี่ เต็มขอนอันนี้เลยค่ะ มันจะดอกใหญ่ๆ ป๊าดติโถ เต็มเลย เต็มเลย อันนี้เป็นเห็ดแอมเบอร์เจลลี่อะค่ะ มันสิคล้ายๆเห็ดหูหนูนะคะ พอดีว่าอากาศมันแห้ง เห็ดเพิ่นก็เลยแห้ง แต่ว่าถ้าฝนตกนี่เพิ่นก็สิอัน มันสิฟอง มันสิอันนั้นขึ้นมานะคะ มันสิคือเห็ดหูหนู เดี๋ยวสิเอาไปแช่น้ำให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ อันนี้เก็บไปได้แล้วก็เอาไปแช่น้ำ มันก็สิอันนี้ขึ้นมาจ้ะ มันสิอันดูดน้ำเข้าไปแล้วมันก็สิเป็นเห็ด คือเห็ดน่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เบิ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็แม่นค่ะ นี่ค่ะ นี่คล้ายๆเห็ดหูหนู ถ้าเอาไปแช่น้ำมันก็สิอันดูดน้ำเข้าไป มันก็สิพองออกมา ถ้าฝนตกเพิ่นก็สิดูดน้ำเข้าไปคือกันจ้ะ คือหอมบ้านเฮาค่ะพี่น้อง คือหอมบ้านเฮาเลย เพียงแต่ว่ามันเกิดในป่าเด้อจ้ะ